สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะอีกแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลายามมื้อแลงหรือว่ายามค่ำๆพี่น้อง จะพากันไปเดินซื้ออาหารสด อยู่ที่ห้างเมืองไทยพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ไปยายสุ ไปเดินก่อน ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนพระรามสอง จะไปซื้ออาหารสด ตามยายสุไปพี่น้อง วันนี้ก็เป็น วันเสาร์ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง ตอนนี้ก็จะขึ้น ไปข้างบน ตามยายสุไปซื้ออาหารสด
เอาอีตัวที่ขายมาคุยกับกู
ตอนนี้ก็เดินมาที่ สะพานข้าม ระหว่างบิ๊กซี กับเซ็นทรัลพี่น้อง จะไปซื้ออาหารสด ที่ศูนย์การค้า โกโฮเชลได้เลยพี่น้อง เลยป้าย เดี๋ยวตามไป จะไปถูกหรือบ่ ยายสู้เพิ่นก็เดินก่อนแล้ว ตอนนี้ก็จะเข้า ห้างเซ็นทรัลพี่น้อง เข้าไปเลยบ่ยายสุ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาเซ็นทรัล พระรามสองพี่น้อง
นี่เลยลบวัตถุลดขยายวัตถุก็ได้ ที่สำคัญค่ะยังมาพร้อมกับชิปแรงที่เร็วแรงที่เรียกว่า Snapdragon
ยโส เดินไปทางไหน
ไปถึงแล้ว
ไปซื้ออาหารสด มันอยู่ย่านใด หลังวะ หลังเซ็นทรัลบ่
หลังหางแล้ว
อ๋อหลังเซ็นทรัล เดินก่อนเดี๋ยวสู้เดินก่อน เดินข้างล่างบ่ อ๋อศูนย์การค้าเนี่ยมันจะอยู่หลังเนาะหลังเซ็นทรัล ไปซื้ออาหารสด ว่าจะสู้สิซื้อยัง ตอนนี้ก็เดินผ่าน เซ็นทรัล เดินผ่านเซ็นทรัลพระรามสอง ก่อนจะไปซื้อ อาหารสด กับยายสุ
คนก็มาซื้อหลายเนาะของเขาก็
เดินไปทางไหนอีกยายสุ
ไปทางนี้แล้ว
นี่บ่
จะลง
นี่บ่
ลงนาลิ
อ๋อ ตอนนี้ก็เดินผ่านเซ็นทรัล เพื่อจะไปซื้ออาหารสด ที่ศูนย์การค้า
ไปเลือกไปเข้ากัน
ฮะ ทางไหน
หาบันไดลง หาบันไดลงทางนี้
ทางใดยายสุ
ว่าแล้วนี่ทางลง
เอา เจ้าบ่เคยมาบ่
มาอยู่นะแต่ว่ามันหลง
แต่ว่าเขาทั้งหน้าห่างเลยเขาก็บ่ฮู้เลย บ่ฮู้ว่าสิ เดินทะลุออกไปทางใด
นำหาบันไดเลื่อนลงก็
แม่นบ่ยายสุ <laughs> เจ้าเห็นคือคนบ้านนอกเขาเมืองแท้
แต่บ้านนอกเขาเมืองก็ได้คอยเคยเขาหาไว้
เจ้าจะพาข่อยลงเด้อ เพราะว่าแล้วคันไปทางหลังคน คันแม่นเฮา นั่งรถไปผู้ ซอยอะไรซอยพระรามสองหาสิบสี่ผู้ เฮาก็เข้าทั้งพุ่น มันก็ถึงแล้วแหล้ว
นี่ครับมาทางหน้าไหม
มันก็ฮอดและศูนย์การค้าโกโฮเซล
เขาก็มาทางหน้า
เขา แบบว่ามาเดินทางหน้าแล้วมันสิจำบ่ได้เด้นี่ ตอนนี้ก็อยู่ ห่างพี่น้อง กับยายโช เจ้าแห่งนุ่งฮอด <laughs> นุ่งฮอดฝาถุงเข้าห่าง
สินแล้ว
นุ่งสิ้นอีก แต่ทางสปปลาวนี่การว่า
ไป ลงนี่ต้องมีบันไดเลื่อนอยู่นี่ก็ลงนี่จ้ะ
เออ การว่านุ่งสิ้นนี่มันมันสบายเนาะ
เออ
สะดวกสบายลงนี่บ่
ลงนี่จ้ะ
ตอนนี้ก็ลงบันไดเลื่อนพี่น้อง อ่ะยายชูนุ่งสิ้นเลย นุ่งสิ้นเข้าห่างพี่น้อง ตอนนี้ลงบันไดเลื่อน ไปทางไหนยายชู
นี่แหละ เออ สิบ่ลงแล้วว่าแบบ
มาลงดอกเดี๋ยวทะลุ
ทางหลังเลย
เดี๋ยวทะลุออกไปทางหลัง คนกระลายเด้
ไปเดินไปแถวนี้แหละ แต่สิแม่นว่าเขาเจ้าย่างไปแซวๆ ประตูทางออกแม่นทางนี้แล้ววะ
ทางนี้บ่
เออเขาจะเขาจะย่างไปแซวๆนี่ตามหลัง
เออเดินตามก็เจ้าไปนี่เนาะ
เออตามคนเขาจะไปแล้ว
การแต่งโต๊ะอะ <laughs> นุ่งผ้าถุง
อ้าวลงประตูไงเป็นยัง
ใส่ผ้าถุงเข่าห่างพี่น้องเลย ยายสุ
นั่นดิประตูทางออกเห็นเลยดิ
มาจาก สปปลาวโอ้เด้
เด็กเด็กประตู
เออต้องนี่นี่นี่ทางออก นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งความมาเบิ่งความงามก่อนยายสุ เออ
จะมีหนน้ำ
สวยงามมาเลย
อยู่ในหางยังมีน้องน้ำเฮ้ย
สวยงามขนาดยายสุนี่ เนาะ
เออ
เออจือเด้อจำไว้สัญลักษณ์ที่ทางออกข้างหลัง
ไปทางออกทางหลังนี่
ข้างหลังเส้นทัน
ไปแล้วว่าจะจือแม่
จือไปไปไป โอ้คันเป็นคันเป็นมาทางหลังเนี่ยเขาสิหู้ได้นี่ เขาสิจำได้แล้วถ้ามาทางหลัง เพราะว่า ศูนย์การค้านี่เขาเคยมาอยู่ เคยมาอยู่
มาแล้วแต่บ่ได้เข้าบ่ได้เข้าทางหลังแต่
ศูนย์การค้านะ ก่อนสงกรานต์เขาก็มาเทื่อหนึ่งแต่ว่าเขาเข้าเขาเข้าทางทางนี้
อืมไป
บัดพอเขามาเข้าทางหน้านี่เขาเขาสิบ่จื้อ เออแบบว่าเดินผ่าน หน้าห่างเด้ เดินก่อนจะชูเดินก่อน ระวังรถเด้อ เดินจะเข้าไปซื้ออาหารสดพี่น้อง กับยายสูเออคันแม่นเฮามาพังนี่เฮาสิจื้อนี่
เออ
ตอนนี้มันทะลุออกไป
เออ
ซอยพระรามสองห้าสิบสี่
เออ
เฮาก็สิจื้อไว้
นั่นแหละ
อันนี้เฮาว่าเข้าทางหน้าห้างเด้
อาหารเซ็นทรัลเฮาบ่จื้อ
เออเข้าทางหน้าห้างเฮาบ่จื้อบัดนี้
เขาเฮาบ่อยากได้เฮาบ่ค่อยเคยเฮาบ่ชินทางนั้น
เออ เออเพราะว่าเฮาเคยมาแต่ทางนี้เด้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงแล้วบ่แม่น ห้าโมงแล้วบ่ยายสุ
ห้าโมงห้าโมงหกโมงแล้ว
เดินเร็วๆ ไปพี่น้อง ตามยายสุไป ว่าเราสิซื้ออาหารสด แบบใดเนี่ย
อุ้ยน้องนั่นมีแต่ผักพุ่นน่ะ อ้าวเขาปลูกเขาปลูกหญ้าบ่บัดนี้วะ
ปลูกใหม่บ่ มันตอบ
บ่ได้แวะไปเบิ่งเลย
เดี๋ยวขาออกมาก่อนเขาไปซื้ออาหารก่อน
มื้อนี้ผักงาม
เอาไปซื้ออาหารก่อน
หญ้างามหญ้าคือเนี่ยเขาปลูกไว้ เห็นบ่เฮ้ย
โมโห
มื้อนี้
แล้ว
มื้อนี้
เออเดี๋ยวซื้ออาหารแล้วเขาจะไปนั่งหลินนั่งแถวสวน
เขาเห็นแค
โอ้ แล้วไปนั่งแถวโอ้
เขาจะเห็นคือแค
ทางออกกำลังกาย เขามองได้
คราวนี้หรือไปพูดคราวนี้เป็นหยัง
เขาไปเขาไปโซนอันนั้นที่โซน
โซนอาหารเลยบ่
โซนอาหารเลยรถ
ไป
เพราะว่าเขาทั้งนี้เขาบ่ได้คอยซื้อ เขาทั้งโซนอาหารเลย
ว่า หญ้าในหนองงามจังจะเลี้ยงงัวใส่
ตอนนี้ก็เดินเข่า ห่างพี่น้อง จะไปซื้ออาหารสด มานี่ยายชุ ขนาดทางเข่าเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ทางเข่าพี่น้อง โซนอาหาร ไป ทำเลยแล้วไปซื้อรถ
ไก่ ไปซื้อไก่แล้วซื้อเนื้อย่างนี่เลย
ซื้อเนื้อไก่บ่
อืมไปซื้อเนื้อไก่
เดินไปก่อนเด้อ
ไปเอามา
อันนี้ก็เป็นแผง แผงเนื้อสด แผงเนื้อเนื้อสัตว์พี่น้อง แผงเนื้อสัตว์ตามยายชูไปก่อน ตามยายสุไปซื้ออาหาร ซื้อหยังเอาหยัง
เอาไก่
เอาเนื้อไก่ นี่ก็เป็นเนื้อไก่พี่น้อง นี่ก็เป็นมื้อวันเสาร์ มาซื้อเนื้อไก่
ไปที่เอานี่
เอาแบบไหน เนื้อยังเนื้อยัง
ปลาไก่
เนื้อขาไก่
เดี๋ยวตัวยาง
อืม ไปสู้กับมาซื้อเนื้อขาไก่พี่น้อง
กินน้ำเอาแล้ว
ไก่ยังงามๆเลย
ไปดูพวกไปลูกชิ้นดัก
เอาสักสามขาบ่ ทั้งทั้งนั้นบ่เอาบ่ เอาซ้ำนั้นบ่ บรรยากาศมาซื้อ อาหารสดพี่น้อง มันยังยาโซ่นี่
ตับมัน
ฮะ อันนี้ก็ไก่คือกันบ่
ตับไก่
ตับไก่เครื่องใน
เครื่องใน
เครื่องในไก่ พอบ่เอายังไง อันนี้เป็นเนื้อหมูเนาะ
อืม
เป็นเนื้อหมู
นี่ขามัน
ขา ต้มข้าวเปียกได้เนาะ เนื้อหมูไปอันนั้นเป็นตีน ไป พอบ่
เออ
พอ
ตั้งไว้เลย
พอหรือจะเอาอีก
พอแล้วพอ
พอแล้วพอแล้วไปหาซื้อผลไม้น้ำ สั่งเบิ้ง นี่คือเป็นบอล ขายเนื้อสดพี่น้อง อาหารสดนั่นแหละ ไอ้โจ้ ยืนอยู่ ยืนนั่นแหละ เดี๋ยวเออ เออได้สำนักว่า ไปซื้อผลไม้อีกแล้วไปไปเบิ่งผลไม้มากิน
มันมันลดราคา
มันจะเป็นผัก
หมาแหง
โอ้โห
ปลาบักพริก
มักพริกพริกดวกบ่
เออพริกใหญ่
จะบาทวะเจ้า ไป เดินพุทธ
ก่อนนะครับสุขภาพบ้านบ้านนะครับวันนี้เดินครับเดินจ่าย นะครับอยู่ในโกโบเทลสาขาพระรามสองนะครับวันนี้เดินตรงเข้ามาด้านใน
ผลไม้
นะครับวันนี้ที่แผนก
แตงโม
รับประกันคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นสันนอกหมูสันในหมู
ส้มพี่น้อง
นะครับที่โครงหมูแผ่นที่โครงหันนี้ นะครับเลือกได้ก็ได้เลยนะครับวันนี้ท่านใดสนใจ นะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ
ทางนี้ก็เป็น
นะครับเดินตรงเข้ามาด้านในเลยนะครับชอบไก่ที่ไหนหยิบใส่ถุงนะครับเลือกได้ครับได้นะครับสินค้าฝ่ายอาหารสดนะครับวันนี้เลือกซื้อเลือกหากันแล้วนะครับอย่าชั่งน้ำหนักอย่าลืมติดราคากันก่อน
แตงโม ลูกโตๆสวยๆเลย มักนัด มักนัดหรือว่าสับปะรดพี่น้อง
นะครับก่อนไปชำระเงินที่ร้านแคชเชียร์ นะครับหรือว่าท่านใดสนใจนะครับวันนี้ด้านหน้าแผนกเนื้อสัตว์นะครับวันนี้เราก็มีแจกฟรีกันอยู่
ไปได้บ่ชื่อบ่
นะครับวันนี้เดินเข้าเดินจ่ายอยู่ในโกโบเทลสาขาพระราม
ฮะ
เราจะไปซื้อหมากมังกรนี่
สองวันนี้
ซื้อหมากมังกรอยู่หมองใด
นะครับเดินตรงเข้ามาด้านในเลยนะครับคุณ
ไป
ก่อนเบิ่งมาเบิ่งผักกะหรี่ก่อน
พ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนสนใจนะครับ
มักกะลี
สินค้าราคาพิเศษ
คืองาม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูสดนะครับวันนี้เลือกซื้อเลือกหาก็ได้เลย
มักผักมักแพง
นะครับมีผักสดดอกสดให้เกียรติให้เลือก นะครับสามชั้น
เด็กอยู่นี่
ไหน
สไลด์สันคอสไลด์นะครับวันนี้หมูสไลด์ชาบู
มีบ่ ผักมักแพงมักอื้อ
นะครับท่านใดสนสนใจนะครับวันนี้สินค้าราคาพิเศษ นะครับเดินตรงเข้ามาด้านในได้ก่อนเลยนะครับวันนี้เดินชอบเดินจ่ายอยู่ในโกโบเซลสาขา
นี่มักแดงงาม
แตง
พระรามสอง นะครับ
จักบาท
วันนี้มองหาเนื้อหมูเนื้อไก่
จักบาท สามหน่วย
นะครับตามเสียงตามสายเข้ามาด้านในเลยนะครับ
โลละ บาท
แตงมะฮุ่ง
ไม่ว่าจะเป็นปีกโกนไก่
โลละ
นะครับวันนี้โอกไก่
มะฮุ่ง
นะครับแต่ในไก่เลือกได้ก็ได้นะครับวันนี้เดินชอบเดินจ่ายอยู่ในโกโบเซลสาขาพระรามสอง
มะฮุ่ง ไป กลับบ่หรือว่าชื่อชื่อหยัง
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน
เอา
ก็หมาก
ท่านใด
เขาจะไปซื้อหมาก
มังกร
สนใจนะครับวันนี้
มังกร
ไปไปไปซื้อ
สินค้าราคาพิเศษ นะครับเดินชอบเดินจ่ายอยู่กับมานะครับที่แผนกเนื้อสัตว์นะครับวันนี้เราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ
ตอนนี้ก็มาเลือก มังกรพี่น้อง หมากมังกรจะชูมาเลือกหมากมังกร
นะครับตามเสียงตามสายเข้ามาด้านในเลยนะครับมองหาสันนอกหมูสันในหมู นะครับ
จักบาทได้ชู
หรือว่าจะเป็นสันคอหมูนะครับวันนี้เราก็มีจำหน่าย
เป็นโลบ่เขาขายเป็นโลบ่
นะครับเดินชอบเดินจ่ายอยู่ในโกโบเซลสาขาพระรามสองวันนี้
โลละยี่สิบห้าบาท
นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนสนใจนะครับแวะเวียนเรียนเชิญได้เลยครับเราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ
แพ็คเลย
นะครับเลือกซื้ออาหารก่อนได้เลยนะครับวันนี้สินค้าฝ่ายอาหารสด นะครับเลือกซื้อเลือกหามาแล้วนะครับวันนี้อย่าลืมชั่งน้ำหนักอย่าลืมติดราคากันก่อน
มาเดินเบิ่งก่อนพี่น้อง รอยายสุ เพิ่นสั่ง หมาก มังกรก่อน
นะครับ
เอาก็มาเลาะเบิ่ง
ก่อนไปชำระเงินที่ร้านแคชเชียร์
นั่นแหละ เบิ่งบรรยากาศ
นะครับหรือว่าท่านใดมองหาสินค้าลดราคาพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นผักลดราคาพิเศษนะครับ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้อยู่ที่น้ำโปรโมชั่นนะครับวันนี้หน้าแผนกเนื้อสัตว์เลย
ยายสุก็ไปสั่งมังกร
นะครับเดินชอบเดินจ่ายอยู่ในโกโบเทลสาขาพระรามสอง นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใด
เป็นไรกลับบ่ ไป จ่ายเงิน พอที ยายชูก็พากลับเลยพี่น้อง ได้ยังแน่ยายชู
ไก่ก็มามังกร
เออได้ไก่ก็มามังกร ไป ยายชูก็จะเดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ มาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำพี่น้อง ให้พี่น้องซอยสนับสนุนคลิป มนต์ บ้านนาพาเลาะเนี่ยเด้อพี่น้องเป็นมือใหม่ ฮะมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย